สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่พบกับ จ้แดงสิโทรไปหาคุณกัลยาค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ จ้แดงนะคะ ใครสนใจสบู่ก็ทักมานะคะ อ้าว โทรหาคุณกัลยา
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมาย
<laughs> โทรบ่ติดเพิ่นมีสองเบอร์คือใดอะ เบอร์หนึ่งก็อยู่กี่เครื่องเครื่องหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมอีกเครื่องหนึ่ง เนาะเอาไปใดสนใจสบู่ จ้แดงก็ทักมา สบู่ จ้แดงคือเป็นแดงๆนะ คือเป็นแดงๆ หรือว่าใส่เสื้อแดงโพดบ่ เสื้อกะส้ม เสื้อกะแดงสบู่กะแดงมันเลยแดงคักบ่หน้าจอค่ะท่านผู้ชม เนาะสบู่รับประกัน จ้แดงรับประกันมีวิตามินซีวิตามินอีมอยเจอร์ไรเซอร์นะคะนะท่านผู้ชมทำให้หน้านุ่มนวลเต่งตึง เขาเจ้าโอ้ยได้ใช้ได้ดีมากๆคนบ้านนี่ใช้เบิดเขาเจ้าว่าผู้ใดก็ว่าใช้ดีใช้ดีเนาะ หน้าดีหน้าเป๊ะเลยสุดใจเพิ่นเอาไปขายเพิ่นก็ใช้เนาะพวกยายขวัญพวกนั้นเพิ่นก็ใช้ หลายคนอยู่ค่ะบ้านเฮาใช้กันหลายว่า ล่ำลือว่าดีดีเออดีจริงๆค่ะนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์ขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 0939298978 นะคะท่านผู้ชมสนใจครีม night cream day cream บำรุงกลางคืนบำรุงกลางวันพร้อมทำให้หน้านุ่มนวลปรับสภาพผิวของให้มีออร่าทาแป้งทาครีมอะไรลงไปมันก็สวยเนาะค่ะเนาะ ทำให้ผิวหน้า ฟื้นฟูสภาพผิวหน้าซะก่อนเฮาทาครีมทาแป้งมันจังลงไปมันยังสิสวยนะไม่ใช่ทาครีมทาแป้งลงไปเป็นขุยอยู่ค่ะอันนี้รับรองว่าติดแนบเนียนเลย หลายท่านก็ได้ใส่แล้วเนาะสบู่จะติดใจสั่งแล้วสั่งอีกเนาะค่ะเนาะตอนนี้กำลังได้ขายดิบขายดีทดลองใส่สิว่าผิดหวังเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะสั่งมากสั่งหลายก้อนฟรีค่าส่งสั่งเพิ่มอีกลดค่าส่งสั่ง50ก้อน100ก้อน ลดให้ปีกให้ขายปลีกให้ท่านผู้ชมไปขายส่งให้ท่านผู้ชมไปขายปลีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับใครที่จะเข้ามาเนาะค่ะเนาะ คนที่ส่งสั่งจองไปเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะค่ะ คุณกาญจนาสมบูรณ์อยู่ที่ 45/66 หมู่ 1 ตำบลคลองน้ำใสอำเภอท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีสั่งจองน้ำเพิ่นได้เด้อค่ะคุณกาญจนาอยู่คลองน้ำใสหมู่ 1คลองน้ำใสนะคะท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะคุณกาญจนานะคะติดต่อได้ 0610645914เนาะเบอร์โทรคุณกาญจนา 0610645914สั่งกับเพิ่นได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งไม่ว่าทั้งสบู่ทั้งครีมนะคะ ตัวแทนจำหน่ายอยู่การอยู่จันทบุรีจันทบุรีเนาะค่ะเนาะอำเภอเมืองจันทร์อยู่ท่าช้างด้วยค่ะคลองนำใส หมู่ 1คลองนำใสเนาะค่ะ อำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ เอาไปติดตามหวยคุณกัญญาอ๋อโทรหาเพิ่นบ่รับสายค่ะ เนาะเอาสูตรเด่นไปก่อนสูตรดับเนาะ เอาสูตรเด่นไปก่อน เดี๋ยวต่อไปเอาสูตรดับเนาะค่ะเนาะ สูตรเด่นก็มีเอาให้ท่านเบิ่งหน้าจอกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันวิเคราะห์ไปนำกันว่ามันสิถูกบ่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่งสบู่เอาเว้าวกไปวนมาคือคนแก่นะคะเนาะ <laughs> ว่าด้านแก่แล้วก็จะ60แล้วยังบ่แก่เด้อสิบอกให้ ใส่ครีม รู้สึกว่าเจ๊แดง หน้าเด็กลงเด็กลงท่านผู้ชมว่าบ่เพราะสบู่เพราะชุดนี้แหละเจ๊แดงนี่เพราะชุดนี้ล่ะถ้าว่าเป็นปีแล้วเด้ถึงขวบปีแล้วตั้งแต่พฤศจิกาธันวาไปเลยเนาะ นี่จะครบปีพอดีเลยนี่ค่ะท่านผู้ชมไนท์ครีมเดย์ครีมพร้อมสบู่ไปเบิ่งภาพปีที่แล้วกับปีนี้เลยค่ะ นะคะ หน้ามันจะ สดใสอ่อนลงอ่อนลงค่ะท่านผู้ชมหน้ามันจะทำให้หน้าเราเจ้าของผลิตภัณฑ์เพิ่นว่าใช้ไปเรื่อยๆหน้าเราก็จะอ่อนลงอ่อนลงเด็กลงเด็กลงเพิ่นว่าโอ้แม่นอีหลี1ปีส่ำนี้ปีหน้าสิส่ำใด <laughs> สิเฒ่าหรือสิหนุ่มรอเบิ่งปีหน้ากันท่านผู้ชมเอา <laughs> เนาะคันสุขภาพแข็งแรง ไอ้ตั้งจิตใจให้สบายมันก็สิสดใสเองค่ะแต่หน้าเศร้าหน้าหมองแป้งบ่ทาผมบ่หวีเนาะค่ะมันก็สิ บ่มีออร่าสิบ่ถูกเลขเด้ค่ะท่านผู้ชมตื่นเช้ามาเราต้องล้างหน้านึ่งข้าวละอาบน้ำแต่งตัวทาหน้าใส่เข้าไป ใส่บาตรเนาะค่ะเนาะกิจวัตรประจำวันเนาะไม่งั้นก็ไปวัดแต่งตัวสวยๆอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวทาครีมทาแป้งสวยๆแล้วก็ลงเรือนถ้าบ่ได้อาบน้ำล้างหน้าเจ๊แดงบ่ออกจากบ้านเด็ดขาดไม่ว่าจะอะไรเนาะพระก็มาก็บ่ทันก็แล้วแต่ถ้าบ่ทันได้อาบน้ำแต่งหน้าน่ะเนาะไม่ทันได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วบ่ไปใส่บาตรเด็ดขาดเจ๊แดงนะเนาะถ้าตื่นสายก็ไม่ได้ใส่บาตรถ้าตื่นเช้าเนี่ยเราต้องอาบน้ำทุกเช้านะคะขัดผีสวีวันแม่ไปใส่บาตรเพิ่นยังสิหาสันเนาะค่ะเนาะ เอา คนรักสวยรักงามก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะตื้อซื่อตาซะไป บ่อยากเด้เนาะ <laughs> เจ๊แดงก็เว้าไปซั่นล่ะท่านผู้ชมเนาะ มือเฮาสะอาดก็เป็นพ่อใจเฮาสะอาดก็เป็นพ่อเนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันหวยก็ได้ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม คุณกัลยาโทรเพิ่นว่าติดสายอาจสิเบอร์หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ทั้ง3ตัวเลยนี่เนาะอาจจะไปบนยังไปล่างนำกันเนาะ มาวิเคราะห์บนก่อน บนเพิ่นให้เด่น4เพิ่นก็จับ41 42 51 52จังซี่เนาะเด่น4กับ5 ก็ 41 42 51 52 เนาะค่ะ เพิ่นจับให้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ความน่าจะมาเลขบนเพิ่น แต่ก่อนนี่บนคือบนล่างคือล่างตรงเป๊ะๆ เด้ค่ะ มาพักหลังนี่ จ้แดงก็วิเคราะห์ไปนำ มาพักหลังนี่ จะบนไปเป็นล่าง บนเป็นล่าง งวด 38 ก็ล่างเป็นล่างอยู่นะเนาะ 38 เพิ่นให้ล่างแม่นบ่ค่ะ จั่งใด บนก็ลงล่างหลายงวดที่ผ่านมานะ 41 51 เลขมันออกได้เบิดล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจั่งเบิ่งเลขดับนำกัน สูตรดับ สูตรดับเพิ่นกับสูตรดับพ่อพรไผสิอยู่ สูตรดับพ่อพรนั่นก็ 80 โต 90 โตนี่ดับให้ จ้แดงอยู่หมด งวดตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะ บ่แม่นตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ทันเอาจักเที่ย โดนแล้ว มีแต่คุณกัลยา ถ้าดับล่างมันจะออกบน ถ้าดับบนจะไปออกล่างของคุณกัลยานี่เนาะ ปกติที่แนมๆ มานะ งวด 23 บนดับก็ไปออกล่าง แล้วก็อีกงวดหนึ่งล่างดับล่างมาขึ้นมาออกบนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปเปรียบเทียบกันเอากับหวยท่านอื่นๆ เนาะ ความน่าจะมาบ่แม่นให้ซื้อทั้งหมดทั้งมวลเด้ค่ะ ซื้อทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ถูกบ่อยเนาะ โตดโตดก็ถูกบ่อย สามงวดสี่งวดถูกเที่ย สองสามงวดถูกเที่ยเนาะ งวด 39 935 ก็ถูกโตดอยู่ เพิ่นให้ 359 เนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็สองงวดแล้วบ่ทันได้ถึงนะ งวดนี้คนที่จะชอบนี่ก็คือนี่ไง จ้แดงวงไว้กันนะ ตัวที่ชอบเพิ่งมองเห็นค่ะท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่นะ 18 บ่มอง บ่มอง <laughs> มันมายากซะเหลือเกิน ตัวนี้ก็ออกบ่อยๆ เด้ค่ะท่านผู้ชมนะ นี่นะ 725 527 ออกบ่อยๆ งวดนั้น จ้แดงก็ถืก คันออก 27 ยามใด จ้แดงได้หลายยามนั้นเด้ 427 นี่ก็จะบ่ออกบ่อย แต่ว่าตัวนี้มาบ่อยที่สุดเลย เลขดังเนาะค่ะ ติด 7 เอ้า ท้าย 7 41 เพิ่นคือจับให้ 41 เฮาก็ 751 741 ก็ได้นะค่ะท่านผู้ชมนะ ตัวมักหรือสิมักตัวใด มัก 52 เซียนไชยานี่บ่ เซียนไชยา 52 รถก็มาดูดู รถ อบต. ค่ะท่านผู้ชม เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 5 สมัครซื่อๆ บ่มาหาเสียงดอก เพิ่นสำสี่เบอร์แข่งขันกันเนาะ ดังคู่เบอร์ พุ้นน่ะ กากๆ มาอยู่ ดังเบิดคู่เบอร์ <laughs> ฮ่าๆ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ นี่คือบนค่ะท่านผู้ชม เนาะ บ่มีสมาธิทำงาน เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวก็ผ่าน ท่านผู้ชมเอ้ย ยามรถผ่านมา จ้แดงก็ดับไว้ จั่งมาเว้าต่อ ดับไว้จั่งมาเว้าต่อ บางทีออกไปรับหน้าเพิ่น ออกไปรับหน้าเพิ่นจั่งมาเว้าต่อ มันหลายอารมณ์ เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ 418 518 428 528 417 517 427 527 เนาะค่ะ ตัวเด่นก็ 41 51 42 52 นะคะ มีเท่านี้เนาะ เพิ่นจะเจาะให้ตัวใด จ้แดงคือบ่ได้ถามเพิ่นน่ะ อ๋อ โอ้ โทรเพิ่นบ่ได้รับสายเนาะ เอาสี่ตัวหนึ่งพิจารณาเอาค่ะ มาข้างล่างเนาะค่ะ ข้างล่างนี่แต่ก่อนน่ะออกดูดู เลียนงวดเลียนงวด ห้างวดผิดเที่ยหนึ่ง หกงวดผิดเที่ยหนึ่งค่ะ มาระยะหลังนี่บ่เข้า มาเข้าบนออกล่าง แต่ว่างวดที่แล้วนั่น 38 ถืกอยู่นะ งวดที่ 38 นั่นนะถืกอยู่ งวดที่แล้วบ่ถืก มี 34 35 36 37 94 95 96 97 ดนใจตัวใดจัดเลยค่ะ ความนี่ก็น่าจะมาคือกันเด้ นี่นะ ความน่าจะมาคือกัน แต่บ่มักก็บ่ซื้อแล้ววะ จ้แดงมันบ่มักเนาะ นี่ จ้แดงก็มักตัวนี้ล่ะ 37 ก็มักอยู่ มักอยู่เด้ 37 นั่นน่ะ แต่ฝืนใจซื้อว่า 95 ก็มัก มีแต่ตัวมักๆ คนเล่นเลขเห็นตัวใดว่าสิออกหมดค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวใดงามหมด งามคือมันสิออก 94 งวดใดมันสิมาลอยออก 94 นี่ <laughs> เล่นมาสามงวดเลย 94 ปาเลยเด้ งวดก่อนก็ปา งวดนี้ก็ปา เอามาอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว เอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่ติดตาม คลิปต่อไปก็สิเป็นหวยดับเนาะ เอาหวยดับลง เดี๋ยว จ้แดงโหลดคลิปตรงตนให้เบิ่งตัวนี้ ต่อไปสูตรดับคุณกัญญา แล้วก็สูตรดับหลวงพ่อพรเนาะค่ะ สำหรับหวยพ่อสิทธิ์หรือว่าหวยปู่วัดภูบางงาม จ้แดงยังบ่ทันขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นก่อน หลังจากขึ้นบ้านใหม่พฤหัสก่อน พฤหัสขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะ บ่ายนี่ก็สิเตรียมตัวไปซื้อของกัน ซื้ออาหารการกินมา มื้ออื่นก็สิตัวเบิดมื้อ สิบ่ทันมีเวลา หลังจากขึ้นบ้านใหม่พฤหัสก่อน สิไปลุยงาน สิเอาเงินไปปู่ 40 เขาเจ้าฝากมาก็ยังบ่ทันได้ทำบุญ ปู่ 38 ก็ยังบ่ทันได้บุญ บ่ทันได้ให้เพิ่น บ่ทันถวายเพิ่น โดนแล้วเด้ค่ะ จ้แดงบ่ทันว่างไปไสเนาะ คันสิฝาก ฝากกับพฤหัสกับเดือนจะง่ายกว่า ฝากกับ จ้แดงเนี่ยอยู่นี่ละ แต่ว่าบ่ทันได้ไปให้ เนาะค่ะเนาะสิไปหลังขึ้นบ้านใหม่พฤหัสนี่แหละค่ะเนาะ Jew แดงบ่ได้ขับรถบ่เป็นก็ไปยากยากอาศัยรถลูกฮะ เนาะท่านผู้ชมว่าสิออกรถมาพาแม่ไปหาข่าวกลับไปหาตั้งแต่ <laughs> เจ้าของบ่ให้แม่ไปนำอยู่เรือนนี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้า ขอท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมือเดียวนะคะ สวัสดีมือเดียวมือหนึ่งถือกล้องอยู่ขอโทษหลายๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ซื้อตามกำลังของตัวเองนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ